ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 กันยายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับลงสนามแค่คู่เดียวเท่านั้นครับ โดยเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างคอนเนคติคัตซันครับเปิดบ้านเจอกับแอตแลนตาดรีมครับแต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ครับไปดูผลงานเกมล่าสุดของทั้งสองทีมก็เป็นการพบกันเองครับ ที่บ้านของแอตแลนตาดรีมครับทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออก ซึ่งในเกมนั้นแอตแลนตาดรีมเอาชนะไปได้ขาดลอย 87-62 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเรียนฮาวเวิร์ดครับ 18 แต้ม 5 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ เสริมด้วยการ์ดตัวเก่งครับ แม่ทัพอลิชาเกรย์ครับ 15 แต้ม 6 รีบาวด์ครับนัสฮิลมอน 14 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ สุดท้ายเป็นแอตแลนตาดรีมครับเหนือชั้นกว่ามาก ส่วนผู้แพ้อย่างคอนเนติคัตซันในเกมนั้นทำสกอร์สูงสุดเป็นซานิยาริเวอร์ส 16 แต้ม 4 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ เสริมด้วยอนิซ่ามอโรครับ 13 แต้ม 14 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับที่จะต่อกรกับทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันออกได้ แพ้ไปตามสภาพครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ที่เป็นไปได้จากการคาดการณ์เท่านั้นครับ แอตแลนตาดรีมครับพอยต์การ์ดเป็นจอร์ดินแคนาดา วันนี้จะได้ดวลกับเบรียฮาร์ตลีย์ครับของคอนเนคติคัตซันครับ ตำแหน่งนี้ก็มองว่าทีมเยือนแอตแลนตาดรีมเหนือกว่า ส่วนทางด้านชูตติ้งการ์ดครับเจ้าบ้านส่งสาวสวยมารีนามาเบรครับมาดวลกับเบรียนฮาวเวิร์ด ช่วงนี้ชั่วโมงนี้ก็ต้องถือว่าสูสีครับคู่นี้ทำสกอร์ใกล้เคียงกัน Small forward ลินเซ่อเลนครับของซันดวลกับเทียนาเปาเปา ตำแหน่งนี้ส่วนตัวมองว่าเป็นผู้เล่นระดับเดียวกันครับไม่มีใครโดดเด่น โดย power forward ครับช่วยเกมรับแล้วก็วงในอย่างอานิซ่ามอโรของเจ้าบ้าน เจอกับนาสฮิลมอนครับ ก็มองว่านาสฮิลมอนเหนือกว่าเล็กน้อยตำแหน่ง power forward ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับทีน่าชาลส์ครับ ยังคงยืนประจำการคอยรีบาวด์ให้กับเจ้าบ้านซันในวันนี้ เจอกับเบรียนาโจนส์ส่วนตัวชอบการเล่นของเบรียนาโจนส์มากกว่า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ ที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องเช็ครายชื่ออีกครั้งก่อนลงสนามครึ่งชั่วโมง เจ้าบ้านคอนเนติคัตซันครับนำโดยเบรียฮาร์ตลีย์มาริน่ามาเบรลินเซ่อเลนอลิซามอโรและทีน่าชาลส์ ส่วนแอตแลนตาดรีมครับถ้าไม่มีการพักผู้เล่นอะไรมากมายก็จอร์ดินแคนาดาเรียนฮาวเวิร์ดทีอาน่าพาวพาวครับนาซิลมอน และก็เบรียนาโจนส์ แอตแลนตาดรีมครับลงเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายในซีซั่นสถิติปัจจุบันชนะ 29 แพ้ 14 เกม เป็นอันดับหนึ่งในสายตะวันออกแน่นอนแล้วครับ โดย key matchup วันนี้ครับ เจ้าบ้านมารีนามาเบรซีซั่นนี้ผลงานดี 14.2 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal 36 ส่วนแอตแลนตาดรีมแน่นอนครับ เป็นเรียนฮาวเวิร์ดครับซีซั่นนี้ 17.6 แต้มต่อเกมครับ ก็ทำแต้มสูสีกับแม่ทัพอีกหนึ่งคนคืออลิชาเกรครับ เปอร์เซ็นต์ field goal 37 ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมปิดซีซั่นของทั้งสองทีมครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เลือกฝั่งครับ เนื่องจากเป็นบาสที่ไม่มีผลทั้งคู่ แต่ในเรื่องราวของสกอร์สูงครับ คิดว่าในคู่นี้ครับก็มีโอกาสที่จะทั้งสองทีมจะไม่เน้นเกมรับอะไรกันมากมายครับ เนื่องจากเป็นเกมส่งท้ายซีซั่นด้วย 157 ที่เปิดมาครับ ก็น่าลุ้นไปฝั่งสกอร์สูงมากกว่ายืนฝั่งสูงคู่ปิดซีซั่น ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ